มีไม่กี่ที่หรอกที่ทำให้เราอยากกลับไปซ้ำอีกรอบ ทำให้เราไปแล้วรู้สึกสบายใจ เชียงคานคือแหล่งที่เที่ยวที่มาแล้วอยากมาอีก ไม่ใช่มีแค่เพียงริมน้ำโขงนะคะ ยังมีร้านอาหารที่อร่อยแซ่บนัวหลากหลายมาก เมนูเด็ดที่ต้องทานก็คือกุ้งทอดแผ่น ตำซั่วดองแดง เมี่ยงคำ ต้มยำปลาน้ำโขงที่พลาดไม่ได้เลยอีกอย่างคือกุ้งเต้นแบบสะดิ้งสะดิ้งเลยนะคะ ทานแบบแซ่บๆ สดชื่น สดชื่น ชมบรรยากาศริมน้ำโขง เสร็จแล้วเราก็จะไปต่อกันที่ ที่เที่ยวเชียงคานฉบับสายบุญ วัดพระพุทธบาทภูควายเงิน อำเภอเชียงคานค่ะ มีจุดชมวิวสวยๆด้วยนะคะ ภายในวัดก็จะมีรอยพระพุทธบาท ให้เราสักการะบูชาค่ะ รอยพระพุทธบาทหรือวัดพระพุทธบาทภูควายเงิน จะตั้งอยู่ที่หมู่บ้านผาแบนค่ะ รอยพระพุทธบาทบนหินลับมีดที่ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวให้ความเคารพบูชา เชื่อกันว่าคนที่มีบุญเท่านั้นจะสามารถขึ้นมาสักการะรอยพระพุทธบาทแห่งนี้ได้ เพราะในสมัยอดีตเส้นทางขึ้นมานั้นยากลำบากเหลือเกินค่ะ แต่ในปัจจุบันก็มีทางเดินเส้นทางที่สะดวกสบาย นอกจากนี้เนี่ยพอไหว้สักการะแล้วก็จะมีน้องกระต่ายเยอะแยะให้เราไปให้อาหารและชมความน่ารักของน้องหลังจากทำบุญไหว้พระกัน อีกหนึ่งอย่างก็คือสวนน้องกระต่ายนี่แหละค่ะ ซึ่งอยู่ในบริเวณวัด ตรงนี้เป็นจุดที่อยู่ของน้องกระต่ายนานาชนิดเลยนะคะ ทางวัดเลี้ยงไว้แบบปล่อยๆค่ะ เปิดให้นักท่องเที่ยวมาให้อาหารน้องกระต่ายได้อีกด้วย โดยมีอาหารไว้ให้บริการเอาไว้ให้น้องค่ะ นักท่องเที่ยวก็สามารถแวะมาเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูปกับน้องกระต่ายได้นะคะ ดูความน่ารักของน้องค่ะ น้องจะอยู่กันแบบสงบนิ่งมาก ไม่ตื่นตูมอะไรเลย ถึงแม้จะมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมถ่ายภาพกับน้องเยอะแยะมากมาย น้องก็ยังอยู่แบบสงบนิ่งค่ะ น้องมีความสุขค่ะ